อันนี้ Fortuner สองพันแปด นะครับ ปีน่าจะเป็นปีปัจจุบันนะ ดูจากตัว ตัวซอฟต์แวร์นะครับ เป็นปีปัจจุบันนะครับ อ่า ปกติโฉมเนี่ยผมไม่ค่อยรู้นะฮะ ตัวไหนอะไรเงี้ย ผมรู้แค่ซอฟต์แวร์เดียวเพราะผมทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์กล่องเนี่ยนะครับ เขาเรียกโฉมอะไร ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แต่คือรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ remap แรงม้าเดิมนะครับ แรงม้าเดิมได้ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ใกล้ๆโรงงานนะครับ ที่เขาสเปคเขา จูนแล้วนะครับ ก็ remap แล้วก็เพิ่มมาแบบชัดเจนเลยนะครับ อ่า เพิ่มมาแบบชัดเจนเลย เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะจำไม่ได้เท่าไหร่ โหวันนี้มันหลายคันงงนะครับ แต่รู้ว่ากราฟเนี่ยชัดเจนเลยนะครับ คือกราฟนี่แบบว่ากราฟอันเดิมอยู่ล่าง อันนี้คอมขึ้นมาเลยนะครับ ชัดเจนเพิ่มมา แต่คือ step มาตรฐานตรงที่ร้านเราเนี่ย สี่สิบ แรงม้านะครับ สี่สิบ แรงม้าถึง ห้าสิบ แรงม้าใน step ใช้งานนะครับ อ่า สามสิบ ไล่ขึ้นไปเลย สามสิบ ถึง ห้าสิบ นะครับ ดูที่ความเหมาะสมนะครับ อ่า แล้วก็รถคันนี้ใส่คันเร่งไฟฟ้ามา เจ้าของรถบอกว่า มัน feeling ดี แต่ว่าคือมันไม่มีกำลังในเกียร์นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าคันเร่งไฟฟ้านะครับ มันเหมาะเหมาะกับ feeling ก็คือว่าคนที่ชอบ feeling คือคันเร่งไวแตะแล้วแบบบึ้ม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 เหมือนรถสิบล้อนะแตะบึ้ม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 อะไรประมาณนี้นะ อ่า คือคันเร่งแตะปุ๊บรอบอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้ช่วยกำลังนะ ต้องอธิบายตรงนี้ก่อน คันเร่งเนี่ยเขาเรียกว่า feeling นะครับ feeling คือเหมือนความรู้สึกการขับขี่นะ แต่แล้ววาบวาบคันเร่งไวกระโดดกระชากอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่กำลังในเกียร์เนี่ยมันต้องจูนนะครับกำลังในเกียร์หมายถึง ตอนเราเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้ารถมีกำลังในเกียร์เยอะเนี่ย เราเหยียบคันเร่งไปเนี่ยเราไม่ต้องไม่ต้องกระแทกนะ เหยียบไปเนี่ยล้อมันฟรีเลยนะครับ มันจะมีแรงบิดทำให้ล้อฟรีแบบโป๊กแล้วล้อแบบท้ายปัดเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า คืออันนี้เขาเรียกว่ากำลังในเกียร์กับคันเร่งมันคนละอย่างนะ คันเร่งคือช่วย feeling แต่การจูนหรือ remap กล่องเนี้ยช่วยเรื่องกำลังนะครับ ช่วยเรื่องกำลัง feeling บางทีเร่งเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรปกติเลยเนี่ยผมไม่ได้จูนให้คันเร่งไวแล้วปกตินะฮะ แต่เหยียบในเกียร์ คือชูดเลยนะครับ อ่า เหยียบไปเนี่ยมีกำลังในเกียร์นะครับ อ่า ไอ้ที่ว่ามันชูดขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่ากำลังในเกียร์นะฮะ ไม่ไม่ให้คันเร่งนะฮะ อ่า คือแต่คันเร่งเนี่ยจะเป็น feeling เฉยๆนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นต้อง อ่า แยกแยะตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือกำลังในเกียร์นะครับ เหยียบไปกำลังในเกียร์ดีนะครับ อ่า แต่ว่าคันเร่งก็คือไม่ไม่ได้ไวอะไรปกตินะฮะ เร่งก็ตามปกตินะครับ อ๋อ มีเกียร์นี่ด้วย อ๋อมีเกียร์ paddle shift เพิ่งเคยลอง อ่าคันนี้ก็รถเดิมๆนะครับท่อไม่ได้ทำแน่เสียงแบบนี้ท่อไม่ได้ทำนะครับ อ่า boost standard นะครับอ่า ก็ feeling ในการขับขี่ก็จะดีกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าแรงม้ามันฟ้องอยู่แล้วนะฮะแรงม้าแรงบิดมันฟ้องแล้วชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ คือเหยียบนี่แบบ smooth ปื๊ดป๊าดหน่อยนะครับอ่าทำให้ กำลังนะครับเพิ่มขึ้นมาแบบเออแบบขับแล้วรู้สึกมันหน่อยนะครับอ่าแต่ว่า ถ้า ถามว่าอืม ถ้าเราใส่คันเร่งช่วยจะเกิดอะไรขึ้นอ่า สำหรับรถที่ remap ด้วยคันเร่งด้วย ก็คือ กำลังในเกียร์มันมีอยู่แล้วสมมติ remap แต่พอใส่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ย พอเราปรับเบอร์สูงอะ feeling ในการเหมือนว่า กดเนี่ยบางทีกดปุ๊บเกียร์มัน change เลยอะไรประมาณนี้นึกออกไหมเหมือนเหมือนว่าแตะหน่อยเกียร์ change เลยเกียร์ลดลงมาแล้วปื๊ดไปเลยนะครับมันก็ทำให้ feeling อ่ะ มันดีขึ้นอีกนะครับอ่าแต่ว่ากำลังในเกียร์เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนต้องบอกนะครับว่าคันเร่งไฟฟ้าใส่แล้วถ้าจับวัดแรงม้าเลยเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มนะครับมันไม่ได้เพิ่มแต่มันทำให้ feeling ดีขึ้นนะครับอ่า feeling การขับขี่นะครับอ่าแต่ก็โอเคนะผมก็ถ้ารถเดิมใส่คันเร่งไฟฟ้า remap ผมว่าโอเคนะผมก็เห็นด้วยนะคือมันเหมือนว่าเพราะว่าถ้าเราปรับคันเร่งในกล่องไปเลยเนี่ย อ่าสมมติว่าผมปรับไปเบอร์สูงไปเงี้ยเหมือนกับจูนในกล่องให้มันคันเร่งมันไวไปเลย เดี๋ยวถ้าอีกคนขึ้นมาขับเขาอาจจะแบบไม่ไวเกินอะไรประมาณนี้นะฮะอ่า สมมุติว่ารถใช้อยู่ในครอบครัวเดียวกันนี้นะอ่า แฟนมาขับอ่าอีกคนหนึ่งมา อ่ามาขับผู้ชายขับอ่า โอเคผู้หญิงขับเอ้ยมันมันไวไปเว้ยอะไรเงี้ยก็ปรับลงนะฮะถ้ามีคันเร่งไฟฟ้าปรับลงได้ตรงเนี้ยคือผมแนะนำใส่อ่าถ้าขับหลายคนนะ แต่ถ้าเราขับคนเดียวเราก็จะใช้แบบ feeling เก่าๆนะฮะคือคนใช้คันเร่งไวก็จะไวไปเลยนึกออกไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นนะฮะก็ ถ้า remap แล้วใส่คันเร่งไฟฟ้าด้วยดีไหมก็ ก็ดีนะฮะก็ใส่ไปมันจะได้ปรับ feeling แต่ละคนได้นะฮะอ่าแต่ remap อ่ะมันทำให้มีกำลังเฉยๆนะครับทำให้มีกำลังนะครับ อ่าเนี่ยคือกำลังกำลังในเกียร์นะฮะ วิ่งแล้วกำลังในเกียร์นะครับแต่ว่า อ่า feeling เนี่ยก็จะคือถ้าเราไม่ได้ปรับคันเร่งในกล่องเนี่ย feeling จะเหมือนเดิมอ่าเหยียบก็จะแบบมาคล้ายๆเดิมแต่ว่ากำลังในเกียร์เนี่ยมันส่งรถได้นะครับอ่า เอ๊ะอะไรวะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวมันเตือนเลย รถเยอะมากนะแป๊บนึง มันอะไรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คืออะไรอ่ะ เสียงอะไรอ๋อไอ้นู่นแก้วนึกว่าเสียงอะไรมันแค่แค่ อ่ารุ่นนี้นะครับก็ จูนได้แรงม้าขนาดนี้ก็โอ้โหก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะคือ ตามการใช้งานเหมาะสมนะฮะประมาณนี้ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่งผม อ๋อผมไปขับเดี๋ยว ไปใช้ paddle shift มันก็ว่าเกียร์มันแปลกๆโอเค อ่ะโอเคเมื่อกี้ไปใช้ paddle shift แล้วลืมแล้วลืมกดอ่านะฮะมันก็เลยมันเหมือนว่ามันลากอะไรประมาณนี้อ่าอันนี้เข้าปกติแล้วคือไม่เคยขับรุ่นนี้ โอเคอันนี้ปกติแล้วนะครับก็ การใช้งานแบบในชีวิตประจำวันก็คือไหล ไหลดีเลยนี่แบบเหยียบเนี่ย
แบตจะหมด
ร้อยหนึ่งนะฮะแล้วก็เราก็ไหลไปเนี่ยไหลไหลไหล วางเท้านี่โหเบาเลยนะฮะ ความเร็วไหลไปเรื่อยนะครับ ขับต่างจังหวัดนี่โคตรสนุกนะฮะ นี่ไหลไปเรื่อยนะเริ่มชินกับรถแล้วนะครับ อ่าโอเคพอเข้าใจรถแล้วนะครับเมื่อกี้ขี่งงๆเมื่อกี้ขี่ เอ็ม จี มาแล้วมาขี่อันนี้มันงงมันระบบมันคนละอย่างนะครับ ก็ถือว่า อ่าการขับขี่ประมาณนี้ผมว่า อ่า กำลังดีนะครับ แต่ถ้าเทียบแรงม้าเอานี้อันนอกเรื่องนิดหนึ่งนะฮะถ้าเทียบแรงม้ากับ เอ็ม จี ที่ เรา flat stage สองเมื่อกี้นะฮะ เอ็ม จี แม่งแรงกว่านะครับ คือขับขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาขึ้นกันนี้เลย เอ็ม จี stage สองเนี่ยแรงกว่าเพราะมันมัน แรงม้ามันสองร้อยแรงบิดมากกว่าโอ้ เอ็ม จี เมื่อกี้ stage สองนี่ดึงดึงหงายเลยนะดึงพูดพูดพูดเลยนะ รู้เลยว่าแรงกว่านี้ชัดเจนนะครับอ่าอันนี้คือนอกเรื่องนะอันนี้คือ อันนี้เรา flat stage หนึ่งเจ้าของรถไม่เอาอะไรเยอะแยะนะฮะขี่แบบลื่นๆนะฮะอ่าแรงม้าก็ แต่น้อยกว่า เอ็ม จี อะผมจำไม่ได้แรงม้าสูงสุดเท่าไหร่นะครับอ่าแต่ว่าน้อยกว่าแน่นอนนะครับ เอ็ม จี มันเห็นสองร้อยกว่านะครับแต่โห เอ็ม จี เมื่อกี้มาดึงรู้เรื่องนะฮะ ดึงแบบวูบเลยนะฮะ อ่าการออกตัวการออกตัวนี่จะคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ว่า เอ็ม จี เนี่ยพอออกตัวไปแล้วอ่ะกำลังในเกียร์มันเยอะมากออกล้อนี่ฟรีฟรีเลยนะฮะเมื่อกี้คือออกไปนี่ ถนนแบบเดียวกันเนี่ยที่เราออกตัวเนี่ย เอ็ม จี ฟรีเลยเมื่อกี้นะฮะเพราะแรงบิดมันเยอะนะฮะ แรงบิดแล้วก็แรงม้าเยอะนะครับแต่ต้องบอกว่า เอ็ม จี มันจูน stage สองนะแต่คันนี้จูน stage หนึ่งนะฮะอ่ามันก็เลยต่างกันนะครับ อันนี้จะแบบว่าคือขึ้นวืดวืดแล้วแบบนุ่มๆนะฮะนุ่มๆอ่าเหมาะสำหรับคนขับขี่แบบใช้งานนะฮะอ่าแบบไปนุ่มๆนะฮะ อ่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะครับอ่าแต่ว่า เอ็ม จี นี่มันเมื่อกี้แบบกดนี่พึดเลยนะครับรู้เรื่องเลยนะฮะ อ่านี้กันถ้าลูกค้าอยากได้ความแรงอะไร ก็บอกเรานะฮะเราเราเราทำให้ได้แต่ว่าเราก็จะพิจารณาจาก ความเหมาะสมด้วยว่าเฮ้ยมัน รถรุ่นนี้มันมีข้อดีข้อด้อยนะก็คือว่า มันไม่ควรจะทำนะครับเพราะว่าบางจุด จุดไหนที่มันเป็นจุดอ่อนเนี่ยแล้วคือถ้ามันจะไปรบกวนกับ เอ่อไปเหมือนกับว่าไปทำให้กัดกร่อนชิ้นส่วนเนี่ยเราก็จะไม่พยายามไม่ทำให้นะเพราะว่ามัน อยากให้แบบว่าจูนแล้วแบบ เครื่องยนต์มันอยู่ได้นานนะครับอ่าไม่ใช่ว่า อ่ากัดกร่อนชิ้นส่วนนะครับอ่าเราก็จะพยายาม แบบอยู่ใน step ด้วยอย่าง stage สองเนี่ยผมทำผมว่าต้องต้องต้อง คือต้องอยู่ได้ด้วยนะคือต้องทุกอย่างต้องโอเคนะครับต้องแบบเราลองแล้วว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันมันได้นะครับมันไม่ไม่เวอร์ไปนะครับอ่า อ่าคันนี้ก็ Fortuner นะครับส่งงานก็ step หนึ่งใช้งานนุ่มๆลื่นๆนะครับ อ่าประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ step นี้ก็ สอบถามมาได้เลยที่ร้านทำกันโอ้โหบ่อยมากนะทำไปเยอะมากนะครับอ่า Fortuner ยังยังยังไม่มี stage สองนะมีแค่ ประมาณ step หนึ่งเพราะว่า ผมมองแล้วว่ามันมันไม่เหมาะเท่าไหร่กับการที่ทำให้มัน รุนแรงขึ้นดูแล้ว อย่างเรื่องเทอร์โบผมว่ามันมันยังยังรับไม่ได้นะฮะคือถ้าเจอ boost นิดหนึ่งอาจอาจจะขาดนะฮะก็เลยยังยังไม่ทำนะครับยังทำเป็น step หนึ่งนะครับก็ยังใช้ step นี้กันมานานแล้วแล้วก็ โอเคทำไปหลายคันไม่เคยมีปัญหาเลยสักคันเลยนะฮะ step นี้คือใช้กันโอ้เป็นร้อยร้อยคันแล้วนะฮะสบายสบายนะครับ อ่ะวันนี้จบส่งงานก่อน